เฮ้ยดีโดน โดนละนะปอนโดนละ เฮ้ยหูแพเฮ้ยเอานะปอนจับเชี่ย เหงือขาดด้วย เหงือขาดไปเลยอ่ะน่าจะตายโอ้ยดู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  ดูเนี่ยสุดแอค สุดแอคนะเขาบอก อืมมันได้อย่างงี้ ไม่หวานนะ เออ ใครนะที่ทำปลาหลุดเหรอ
เมื่อกี้ตัวครึ่งโลยังหลุดเลย
เฮ้ย มาแล้วนะเฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย เดี๋ยวดิ้นคนยังไม่ได้มี ใจเย็นๆไอ้ดาบ ไอ้ดาบ ไอ้ดาบ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยไอ้ใช่เว้ยใช่ใช่เฮ้ย เย็ดเป็ดว่าเหงื่อขาดเนี่ยมาตายอยู่นี่เว้ย จริงด้วย
คนมันจะ
ดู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 อย่างงาม
แห้วอ่ะคนมันจะไม่แห้วอ่ะนะ
ยินดู
ผมจำหน้าปลาผมได้ไงผมให้ปี
เย็ดเป็ด
หาเลย รู้ยัง
เฮ้ยโดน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  เฮ้ยโอ้เฮ้ยดูเว้ย โอ้ ฝั่งนี้อุ้ยมันรอฝั่งนี้ว่ะ มันรอฝั่งนี้ว่ะเฮ้ยกลับมา รอฝั่งนี้ก่อนรอฝั่งนี้ก่อนโอ้ยเย็ดเป็ด เย็ดเป็ดเฮ้ยยังตีไปไหนเนี่ย เฮ้ย เย็ดแช่ดูไม่เหนือ บ้าไปแล้ว เฮ้ย ยี่เดือดกูเดือด เฮ้ยโดนโดนโดน โดนขามือ ครับสวัสดีนานาทุกท่านครับไอ้เดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเรือไต๋ฟิล์มนะไต่ฟิล์มไต่ฟิล์มเซียนครับ <laughs> นี่ผู้ร่วมชะตากรรมตะแนว <laughs> อุ้ยฝนตกอ่ะ ฝนโดนหน้าเลนเลย
วันนี้พร้อมมากผมบอกเลยทำไมดูใกล้ๆชุดอุปกรณ์ผมครับพร้อมมากผมบอกเลยพร้อมมากๆมาดิ
ฮะ พร้อมมาก พร้อมมากๆอะไรครับเนี่ย ไปไปทำงานเหรอ
งานก่อสร้างเซ้งอ่ะ
การก่อสร้างนะ
เหลือเหลือก็เลยเอามาใช้ก่อนชั่วคราว วิจะบ้า
โอเคเดี๋ยวเราไป เจอที่หมายเลยไปครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
โอเคผมเข้าใจละ
จนสามารถกลับบ้านได้
ผมเข้าใจละ อ่ะ อ่ะครับตอนนี้เราก็มาเซตอุปกรณ์นะเซตอุปกรณ์ก็เบรกก็ ตึงแบบพอประมาณนะตึงพอประมาณนะครับ ไม่ตึงมากนะ ฮะ แคสเหรอเออใช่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 เดี๋ยวจะ spin อันนี้ไอ้นี่อ่ะเซตเซตอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะเบรก มาเดี๋ยวเรา cast ก่อน เบรกเราไว้ที่หลังนะเดี๋ยวเราเล่น spin ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้อง cast ไล่นกอุ้ยนู่นน่ะนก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 ลง นกลง เนี่ยก็ ส่วนชุด spin นะก็พอประมาณนะพอประมาณครับ สายผมสายหน้าผมใช้ช็อค เออช็อคเท่าไหร่วะ ไม่เกินสามสิบ ยี่ห้าสามอุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อาไตบอกว่ามีเชื้อกลางน้ำนะ ไตบอกมีเชื้อกลางน้ำก็ปล่อยลึกนะ ไม่ได้จิกนานแล้วด้วย <laughs> ปล่อยไปแล้วเหรอ เออเราก็ต้องเออปล่อยปล่อยติดพื้นเลยนะ ปล่อยติดพื้นนะ เนี่ยพอสายหยุด เดี๋ยวสายหยุดแล้วก็ จิกเลยนะ ไม่รู้นะว่ามันจะกินแอคเร็วแอคช้านะ เดี๋ยวเคาะไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยว อ่ะขึ้นก่อนนะ ไหนบอกมีเชื้อนะมีเชื้อแต่ มาเลย ไปแล้วอุ้ยลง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 เดือดเดือด ยังยังบานเลยบานเลย เนี่ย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 ขึ้นอยู่เนี่ย โอ้ยเนี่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 ยแล้วบอล สีขนเดือดข้างบนนะแต่หูแพรอยู่ข้างล่างนะหูดูมันขึ้นโอ้โหดูนู่น เพราะนั้นเราจะหาหูแพก็ต้องปล่อยลงนะ ปล่อยลงพื้นเลย ลงกลางน้ำลงเกือบพื้นอ่ะ โอ้โหดูมันดุหูเดือดเดือดพล่านครับมาใกล้เรือแล้วแล้ว เออไม่ใหญ่ขน ไปเหรอ ไปไปไป อ่ะตอนนี้เราก็ย้ายหมายนะรีบหน่อยแล้วโอ้โหเรือเหินเลยเรือลำนี้ซิ่งนะเรือลำนี้ โอ้โห ติดไม้ติดไม้ติดไม้ ไปแล้วตอนนี้ไล่นกกันอยู่แล้วครับไปแล้ว แดดประเทศไทย
ในในเชื้อมีขึ้นบ้างไหม
เฮ้ยสายเบาอีกแล้ว
มันอยู่ไกลน้ำมันย้อนนะนี่น้ำย้อนหาเรา
อ๋อเหรอ เออตกใจ
นี่
เฮ้ยนี่โดน โดนแล้วนะปอนโดนแล้ว นี่นะนะปอนนะปอนโดนแล้ว วิ่งคามือเลยอ่ะใช่ไหมกำลังหย่อนใช่ไหม
ใช่
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย
เฮ้ยวิ่ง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 ไปแล้วไปแล้ว
ปลาอะไรวะ
ไปแล้วออกแล้ว เฮ้ยตะกี้ยังวิ่งนะวิ่งนะสู้นั่นไงไงไงปลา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 ครับเห็นตัวละ
ไม่หวานเท่าไหร่
เฮ้ยหูเพเฮ้ยเอา เฮ้ยเอา แล้วปอนจับเชี่ย
เฮีย
เหงือกขาดด้วย เหงือกขาดไปเลยอ่ะน่าจะตาย เหงือกทะลักออกมาเลย
คลิป
อยู่อยู่
ปลาหลุด
ปลาหลุดสองคนเลย
ตุ่มเล็ก
ทั้งโคทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลย ยังไม่ได้ปลาไม่ต้องดิ้นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ดิ้นไปหาเขาไหมอ่ะ
ตลาดนะโอ้โห ตัวใหญ่เหลือเกิน ผมเพิ่งขึ้นมาแล้วผมใจเย็น
ไม่ไต่โดนละไต่โดนละ
ไปไหนวะต้องเอาหลบก่อนป่ะ
มานี่ละ
สาย
ขายแต่ก่อนนี่หว่า ดูโกด อะไรครับเนี่ย
เจอโนมาหายแล้ว
สุดแอค สุดแอคนะเขาบอก เราเก็บคันก่อนดีกว่า อืมทำได้อย่างนี้
อันนี้ไม่หวานนะครับอันนี้ไม่หวานนะ
ไม่หวานนะ
เมื่อกี้หวานเลยนะ
เออ ใครนะที่ทำปลาหลุดเหรอหวานไปใช่ไหม
นั่นแหละเขาชื่อปอนนะปอนอย่าง
อ่ะโอเคนะปอ
หวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้นะ
มาจริง
เอาเลยเอาสบายใจอ่ะ
อะไรนะ
เอาที่สบายใจนะ
เออโอเคโอเค เฮ้ยขออยู่ไหน
ที่สับอยู่ไหนที่สับอ่ะ
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้ตัวครึ่งโลยังหลุดเลย
เฮ้ย มาแล้วนะ เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
มันเอากุ้งเกี่ยวแช่เมื่อกี้ครับ
ขึ้นไป นี่ดูมือดูมือสับดูมือสับด้วยนี่ เดี๋ยวไต่ขอถ่ายรูปหน่อยโอเค
หอมฟุ้ง
อย่าดิ้นคนยังไม่ได้มี จริงๆ
แล้วโดนไม่ได้ปลาอีกเหรอ
ไข่ไม่ได้ป่าวะ
ของใหญ่มาช้าหน่อย
เอ๊ะอีกคนไปไหนครับ
ของใหญ่มาช้าหน่อย
โอเคโอเค
ตัวมันเล็กขนาดนี้ สายโดนกันแล้วเหรอ
สะบัดทิ้งก็ลอกเหงื่อขาดเลย ไอ้ดาบ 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 เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยไอ้ใช่เว้ยใช่ใช่เฮ้ย เฮ้ยใช่ไอ้เย็ดเป็ดว่าเหงื่อขาดเนี่ยมาตายอยู่นี่ เฮ้ย อะไรแป๊บเดียวอื่นแล้วเหรอ เฮ้ยดูดิ จริงด้วย
คนมันจะ
ดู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 อย่างเงา
คนมันไม่แห้วอ่ะคนมันจะไม่แห้วครับนะ
ยินดู
ผมจำหน้าปลาผมได้ไงผมให้ฟิล์มกลับมาหาเลย
เย็ดเป็ด
รู้ยังรู้ยังไม่แห้วแล้วครับ
เฮ้ยเย็ดแค่มาได้ไงวะ
ใช่เลยอ่ะ
ใช่ไอ้เหงื่อขาดอ่ะเหงื่อขาดอยู่นะ
แตกอยู่เนี่ย แตกอยู่เนี่ย
เป็นไปได้ไงเนี่ยปลาหลุดแล้วกลับมาได้เหี้ย
สบายใจแล้วไม่แห้วแล้วอ่ะ เพื่อนผมอยู่แพ้ว่ะเพื่อน
ฮะเออรับด้วยวะปลาหลุดแล้วไม่เกี่ยวอ่ะ
ต้องพิเศษคนอื่นเขานะนี่ทำปลาตกไปแล้วอ่ะยังกลับไปเอาได้อ่ะ
เจอปลาหลุดไปแล้วยังยังกลับมารับด้วยเหรออย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวถามคนดูให้ถามคนดูอ่ะรับไหมรับไหมอ่าเดี๋ยวช่วยคอมเมนต์หน่อยนะแบบนี้นับไหมครับ
เก่งแค่ไหนอะคิดดูเลย
โอ้โห ปลาหลุดออกไปแล้วดูเว้ยมันลอยตายอยู่ให้เห็นอีก เฮียล่อหูแพกันหมดเราแม่งล่อไอ้หละอยู่ตัวเดียวเหม็นเขียวเลย
ไปเกมเปลี่ยน
เกมเปลี่ยนเฉยเลยล่อเหม็นเขียวเลย เออล่อหูแพกันแล้วเราล่อหละ ไม่ใช่หละใหญ่เลยหละ หละเจี้ยว เฮ้ยโดน โดน
ไปตัวเล็ก
เกี่ยวซี่เกี่ยวซี่ เออเอ้ยโดนโดน อันนี้ของแท้ของแท้ ไปแล้วยาวๆแล้ว ยาวๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มือเกี่ยว อืม เป็นไงตกเองเกี่ยวเองเป็นไงเป็นไงเฮ้ย ถ่ายรูปเองด้วยเป็นไง
ถ่ายเองอ่ะ
ถ่ายอยู่อยู่นะ
เข้าไปใกล้
เป็นไง นี่นะ กุ้ง คุณนะนะปอนโดนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ตามไม่เจอนะ
หลุดหลุดตัวนี้ตามหาไม่เจอนะนะปอนนะ
ใจเย็นดีครับ
คลิปก็จะถ่าย ปลาก็จะตก เออใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาแล้วใจเย็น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 
ไม่เท่าเว้ย
มามามานะปอนถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรอ่อนนะ เบรกอ่อนไม่ใช่คนอ่อนคนคนอ่อน ล่อหลุดไปสองตัวไม่จะบ้า จะกัดผมว่าตายไปนานแล้ว ฮะ เฮ้ยไหนว่าเนี่ย ฮะ ตัวเดียว บ่อยคู่นี้เอาอีกแล้วหัวเราะทั้งคลิปอีกแล้วเหรอ ไหนอะ โดน
โดนโดนโดน
อยู่อยู่นะปอน ใจเย็นเว้ย เฮ้ยไปยาวแล้วยาวแล้ว
มาท้ายหน่อยนะโดมาท้ายหน่อยมาท้ายหน่อย
เดี๋ยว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  จิ๋วเดียวเพราะว่าจิ๋วเดียวเดี๋ยวงัดขึ้นมาให้ดู
เดี๋ยวผมจะตกให้ดู
เออ
อ่ะ
ไม่ใช่หรอ ไอเปียไอไอ สะบัดหัว
บาดหัว
หูแพ โอ้ยไปลอยอยู่นู่น อะไรนู่นน่ะ
โอ้
อะไรน่ะ
ไม่ใช่ปลาแล้ว
อะไรอ่ะ
ปลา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 
อะไรอ่ะ แล้วแม่มันลอยอย่างเงี้ย
โอ้ย เอาเป็นแพเลย
เฮ้ยมีตัวเออไม่ใช่นี่หว่า อะไรวะน่ะเกี่ยวหางไอ้เหี้ย
โอ้ยใส่เกียร์ถอยเลยสัตว์เอ้ย
เกี่ยวหางได้ไอ้โฉม
ไอ้โฉม
ไอ้เหี้ยโฉมเกี่ยวหางเอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดหนังฉีกหนังฉีก
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมันเกี่ยวนิดเดียวเองนะระวังนะปล่อยปล่อยปล่อยลงปล่อยลง
ปึ๊บเฮ้ย
ปล่อยลงปล่อยลง
สายซ้ำเลยเออไอ้โฉม กับครับเกี่ยวหางไอ้เหี้ยมาแล้วทำไมมันลอยวะ
ไปเดียวตกกันก่อนลอยก็ได้
ว้ายตายแล้ว ไอ้โฉมตัวแรกกับงานจิ๊กครับ เอ้
ไปนี้นะ
นี่เฮ้ย
ถ่ายรูปเปล่า
เนี่ยครับฟาร์มสนุกของ ของไอ้นี่นะตามนกอะไรอย่างเงี้ยเจอนกก็วิ่งหา ยังไม่ขึ้นเลยมั้งน่ะ ไต่มามา <laughs> กดทีบทแอคเลยเห็นคันอ่ะ โอ้ อะไร เฮ้ย เยอะหลายตัวดิวะหลุมนั้นอ่ะ เฮ้ยอ้าวตัวเดิมนะ ห้าตัว ห้าตัวห้าตัว รอ เฮ้ยไต่เอสั่งเลย แต่วันนั้นโพสต์ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เฮ้ยรู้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 อยู่คนเดียวเลยก่อน
ไปไหนวะ
ลงไปหมดเลย
แม่งหนีวะ ลงแล้ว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  เดี๋ยวมาวนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่ก่อนโดนเว้ยแต่ก่อนโดนเว้ย
นี่แค่สามคันเลย
โอ้ยสามเลย
สามคันน่ะนะโน
เอาละละนะ สามคันเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้อยู่หน้านะเป็นอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า กองอยู่ดิ เฮ้ย หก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  ลำไต่กรนะ ไปดู ลำไต่กรสามสามคันเลยนะ ดูสามคันเลยนะ แล้วลำเราอ่ะ แล้วลำเราอ่ะ โอ้โหดูสามคันนะ เขามาสามคนโดนสามคันอ่ะ แม่งนกแม่งถอยไปไกลเร็ว เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าอะไรให้บอกว่าอะไร ไม่มาลงนี่ว่า เอานะ
นี่ไม่ยังไปไหนอ่ะดักไว้ข้างหน้าเลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วปล่อยไปแล้ว
เอาสามคันเลยนะ
เอาสามคันนะเอาสามคันแบบเขานะ
ยี่สิบห้าเมตร
ถึงพื้นยังวะ สายไม่หยุด ไปอยู่หน้าเลยเว้ย โอ้ย โดนป่ะ โดนปอนโดนแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ เฮียไม่โดนวะ โอ้นะปอนนี่ เดี๋ยวก็หลุดอีกเดี๋ยวปากฉีกอีกแล้วดูเดี๋ยวเดี๋ยวปากฉีก มันเบาๆยังอ่ะ เออ
ใหญ่ๆหลุด
อ๋ออ๋ออ๋อเล่นหวานแล้ว
ไม่หวานเอาเท่าเดิมเลย
เล่นหวานแล้วกูกู
เดี๋ยว
อ๋อเหรอ อันเน
เบรกข่นาดนี้ แม่งขาดจริงๆนะเมื่อกี้ปาก ฉีกไปทีนะ เราแล้ว
โอ้ยหวานเจี๊ยบโอ้ยอ้วกมาบานเลย แต่เด็ด อ่ะอ่ะ
สามทาง
ไม่เขียวให้ด้วยเป็นไงอ่ะอ่ะ
สามทางก็เหยียบไปด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อใส่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
อ้าวเหรอ
ไม่หลุดเรื่องมาขนาดนี้ ถ้าหลุดหลุดแต่ข้างล่างแล้ว ไม่น่าหลุด ยอม
ไม่กลืนนี่หว่า ไป
เขารู้
เฮ้ยโดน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 
เฮ้ยเฮ้ยกดคันได้กด
เฮ้ยโถ่เฮ้ยดูเว้ย โอ้ ดูเว้ยเรือไม่หยุดอ่ะมันฉีกอ่ะฉีกฉีกฉีก ฉีกฉีก หนังฉีกเลยกี่เนี่ย รู้สึกเลยอ่ะ แม่งกึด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 ไปเลยอ่ะ ไป เย็ดเป็ดเลย
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นระวังฝั่งนู้น
เฮ้ย ไปไปไปว่ะเว้ยวิชานี้โอ้ยมารอฝั่งนี้ว่ะ มันรอฝั่งนี้ว่ะ เอ้ยกลับมา รอฝั่งนี้ก่อนรอฝั่งนี้ก่อนโอ้ยเย็ดเป็ด เย็ดเป็ดเฮ้ยเหยียกตีไปไหนเนี่ย เย็ดแช่ดูแม่งเดือด บ้าไปแล้ว เฮ้ย ยี่เดือดกูไม่เดือด เฮ้ยโดนโดนโดน โดนขามือเฮ้ยไอ้ขน ไอ้ขน ขนหรือเปล่าวะ โย ไอ้เหี้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ใหญ่เดี๋ยววะ ปีม ปีม เฮ้ยสะบัดหัวเยอะมากเลยอะ ปลาอะไรวะ โอ้แม่งเดือดแบบบ้าเลือดอะ เบ็ดมีห้าคันนี่โดนห้าคันนะนี่ อันนั้นสองคันเหรอ อุ้ยมาแล้วหูแพ อุ้ยใหญ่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 ขอขอเนี่ย ขอ ยูฮู ฮะ อายโหนมา อี เหม็นเขียวอ่ะ เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดน บอกแล้วสามทางช่วยชีวิต สามทางช่วยชีวิต เฮ้ยปีเอ้ยหูแพ้ดิ หูแพ้ดิ หูแพ้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวบอลฝา
ผิวน้ำผิวน้ำผิวน้ำไปแล้วไปแล้วไปแล้วยาวๆแล้ว มาเวล อืม เฮ้ย ไม่ใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยว อ้ำ โอเค ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไปอีกแล้วแล้วปอนใหญ่เว้ย ไหนเดี๋ยวอยู่ไหน อุ้ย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  ยังไง
เหมือนเมื่อเช้าอ่ะเหมือนเมื่อเช้าอ่ะ
มาเช้ามาเช้า
เอ้าเอ้าเอ้า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
โอเคผมเข้าใจละ
จนสามารถกลับบ้านได้
ผมเข้าใจละ
มันโกรธ
ไปแล้ว
มันโกรธผมมันโกรธผมมันโกรธผม
เป็นโกรธเหรอ
มันโกรธผม
เจ็บเจ็บแก เฮ้ยนี่เล่นปลานานนี่ผมต้องไปตัดทิ้งบ้างเลยเนี่ย
มันใหญ่อะ
เล่นปลานานนี่ผมต้องไปตัดทิ้งกันเนี่ยนะปอนอ่ะ
ถามไต่ที่ปลามันใหญ่หลายตัวเนี่ย
ปลาเดือด
ปลาเดือนเฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ย
ปอน บอกแล้วอย่ามีช็อตเด็ดจะปอน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเฮ้ยตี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 ต่อตีต่อ
ไอ้เหี้ย
ตีต่อจะปอน
น้าไม่เห็นกันใช่ไหมครับ
ทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหอะ
โอ้ย
เสียของเสียของชิบหาย อยู่ลึกอยู่ลึกถูแพไม่อยู่บน
โอ้ยปอน
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ด้วย
เออดิเฮ้ยโดนอีกแล้ว
น่า
เฮียโดนอีกแล้ว
เอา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 ตัวเดิมเหรอวะ
กลับมาแดกต่อ
อะไรวะหมานแท้แต่ก็หลุดเยอะชิบหายแล้วกูเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวเล็ก
อะไรวะ แล้วแดกดีแล้วด้วยนะ แดกคนปล่อยปลาดีแล้วด้วยนะอ้าวเลือดเดียวอะไรวะ
กูเลิกตกละ หลุดไปสิบตัวแล้ววะ
สิบตัวสิบตัวจริงๆสิบตัว
เหี้ย
จริง เอาใหม่เอาใหม่แล้วปอนยังเดือดอยู่
เลิกใช้เบ็ดนี้เปล่าเนี่ย กูเลิกใช้เบ็ดนี้ไปเลยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย กัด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 เฮ้ยกัดลึกจริงด้วยว่ะ
มันลงลึกมันลงลึก เนี่ย
ได้ด้วย
เนี่ยไอ้เหี้ยกัดดีหายทำไมมันหลุดวะเนี่ยผมก็ย้ำแล้วนะ
ด้วย ด้วย กัดดีชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ยดูแล้วปอนเลย
กูเปิดตึงแม่งเลย
ย้ำนะจนฉี่ก็มั่งแล้วปอนผมว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อะย้ำจังหวะย้ำไม่น่าฉีกอะมันไม่ตึงหัน
เหรอ
เออหรือว่าหรือว่ามัน
ใช่ย้ำย้ำแล้วมันฉี่ไงครับปอนเพราะเบ็ดนะปอนมันบางอ่ะ เฮ้ยโดน
อ้าวแล้วโน้ยปล่อยเคาะเคาะช้าช้าเคาะช้ากันลึกๆแล้วเคาะช้า ไอ้เหี้ยหลุดดูดิ
ไอ้โดนอีกแล้วไอ้บ้าเลยวะ
ไปที่ไหนวะไอ้เหี้ยไม่ได้เบ็ดแล้ว ไม่ได้เบ็ดแล้ว เบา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 
ดีไงดีไงมันต้องกินแอคนี้มันต้องกินแอคนี้
ไอ้ไม่กินเลยวะ
แม่กินเร็ว
เฮ้ยพัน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 
เฮ้ยอะไร มันกินแอคนี้ตาย
สามทางไง
เออใช่ใช่ใช่เพราะสามทางมันจะสะบัดอะนะ ดูเลยข้างล่างข้างล่างแล้วบอล แดกอยู่นะมันแดกแอคดี มานี่ อืมตกเองเกี่ยวเอง ตกเองเกี่ยวเอง ถูกไหม
เดี๋ยวเนี่ย
เยอะฝันนะปอนแล้ว
กว่าเลยวะตอนแรกยังสาม
ใครก็ได้ปิดแก๊สทีเอ้ยโดนโดน
เอาเร็วเร็ววิ่ง
ชิบหายแล้ว
เร็ววิ่งกี่วิ่ง
อัดอยู่ รอสองคนเลยหัวเรือนะเออ
ไอ้โน้ตเอาด้วยคนนึง
เฮ้ยโดนสายแล้ว
เฮ้ยโดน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 สายกัน เสียงดังหน่อยครับ
นี่ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่แยะ
เฮ้ยสีสีสี
เฮ้ยไอ้ซีเหรอใช่ป่ะใช่ป่ะ
สีขนสีขน
เฮ้ยดานเฮ้ยไอ้ซีซีซีไอ้ซีจริงไอ้ซีจริงไอ้ซีจริงไอ้ซี
ขอ ขอมาเร็ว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  ไอ้นี่ ขออยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไหนป่ะไหนป่ะเดี๋ยวเกี่ยวให้มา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  ไหนป่ะไหนป่ะ ไอ้เหี้ยซีจริง ซีซี นี่สองคน ไต่ฟิล์มล่ออินซีอะ
ที่มันเข้าไปข้างล่างแล้วอ่ะ
เนาะ
ยกขาดิ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มานี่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 
อยู่ไหนมา
อันนี้ของเกงของเกงมานี่เฮ้ยเอามาของเกงมานี่มามาไปไป
ท้องท้องมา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  เรียบร้อยเรียบร้อยอินซีเย็ดเป็ดโอ้ เย็ดเค วิ่งเข้าปาก ดูดูของ
นะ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 
ได้ได้ได้มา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  เฮ้ยเดี๋ยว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 ลงลงลงนี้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 สวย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 
พูดดิ มันไม่เลยว่ะ
นี่ไง
อย่างเหี้ยเลย
เดี๋ยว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 โอ้ยเหี้ยหลังยอกเลย มีพอหลังยอก
เหี้ยปวดแขนมากเลยอ่ะ
กี่รอบผิดท่าไง
รอบผิดท่าด้วย
โอ้ยหลังยอก
นกหายหมดเลยอ่ะนี่หายหมดเลยเกลี้ยงเลยอ่ะ
นี่ไงนก
มา
นี่ไงเนาะ ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนะอันไหนนกไหนนกหายไปไหนอ่ะ
นกไม่หายหมดเลย
เออ
นกไม่หายหมดเลยว่ะ
เนี่ยอันนี้นกไม่เหรอเอานี่ไง
เอานี่
เฮ้ยเอาดิเอาคลิปวิดีโอ
อ้าว
ปลาอื่นมารวมเลยได้ป่ะ
อ้าวนกหายไปไหนแล้ววะ ฝูงเอ้ยโดนเฮ้ยยัดเป็ด ยัดเป็ด
ตกง่ายอย่างนี้วะ
อ้าวนกหายเหรอเลยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย อันนี้
เอานี่ไงนก
เอานกเหรอ
เอานกอยู่นี่
ไปปลาไม่ตก
อัน
เอา
ง่ายเลย
นี้ปลา
อันนี้ปลา
กูแค่แกว่งแกว่งอยู่ไม่เปียกเลยเนี่ย
กูจะบ้า
โอเค
เฮ้ยดูน้ำมาดูน้ำ
ดูนะดูน้ำยังดูน้ำ
เอาน้ำไม่มี อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน
น้ำไม่มี
เอาเอาชิบหายอยู่ในนี้นี่หว่าเอามองไม่เห็นอีก สนุกเลยนะ ได้สนุกเลยดูครับดูผลงาน อ้าวนี่นะครับ ก็ได้สนุกเลยครับก็สำหรับว่าใคร ใคร ติดต่อติดต่อไต่ฟิล์มนะแต่ไต่ฟิล์มนะครับติดต่อไต่ฟิล์มได้เลย นี่ครับเบอร์โทร เดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้เดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้เสียงเรือมันดังนะ โอเค อ่าเดี๋ยวก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากเอ่อขอบคุณนะที่ติดตามและรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ